Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผมก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะผมก็เป็นวันสุดท้ายที่ลีกกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะผมลีกประจำสัปดาห์นี้ก็เรียกว่าโหดหินอำมหิตสุดๆเลยนะสำหรับใครที่เข้ามาตีกันนะผมเพราะว่าคู่ต่อสู้แต่ละคนใครๆก็อยากแย่งชิงเจ้าตัวนี้ไปนะผมเจ้าลูกออสของเราบักฮวกนั่นเองนะผมอ่ะสรุป rank ของผมก่อนแล้วกันผมอยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่เก้าสิบสองนะผมมีแต้มอยู่ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม นะผมนี่ขนาดมี สองพันสองร้อย นะผมเรียกว่ากำลังจะหล่นแล้วนะผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ สองพัน กับแปดสิบสอง นะผมผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบห้า นะสอง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า สองพัน เลยละ <laughs> อ่ะก็ถือว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยเขาคงได้แล้วนะผมแต่ตัวผมนี่ก็ยังแบบว่าจะต้องรอดูสถานการณ์แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวต้องตีออกไปอีกว่าถ้าไม่ตีออกไปอีกนี่รู้สึกว่าคงจะไม่ได้แดกอย่างแน่นอนนะผมอย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก สองพันสี่ร้อย นะผมผมคิดไว้น่าจะอยู่แล้วนะอ่าประมาณนั้นแหละก็ยังไงก็วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะก็พยายามเร่งเข้านะสำหรับใครที่ยังอยู่แรงทองนะผมก็ จะได้ไม่พลาดโอกาสกับเจ้าตัวนี้ไปนะผมนะ โบเซโรไจรีนัสนะผมนะกับเจ้าลูกออสบักฮวกของเรานะก็อัตรา drop แบงก์ก็สวยโลนเนี่ยถ้าพูดถึงนะผมห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะอาลีกนี้ผมก็สารภาพตรงๆเลยก็เสียไปประมาณสองร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวก็หาเอาก็ได้นะผม <laughs> อ่ะมาไหนๆก็เช้านี้แล้วนะก็ เราจะตี ลีกไม่ตีดีฝ่านะผมกับเรียกว่าเก็บออมกำลังไว้ก่อนดีฝ่าเพราะไดโนเสาร์ผมก็ยังไม่ฟื้นดีเท่าไหร่นะจากเมื่อคืนนะผมนี่ทำการต่อสู้แบบลุยเดือดมาแล้ว <laughs> เมื่อคืนนี้เรียกว่ายังไม่ฟื้นดีเท่าไหร่นะผมกะว่าจะจัดการอีกทีเดียวเป็นครั้งสุดท้ายแล้วผมจะเป็นศึกสุดท้ายที่จะตัดสินว่าตัวผมจะได้หรือไม่ได้นะผมก็ผมยังเหลือแต้ม Cat of Titan อีกมากมายเลยนะผมเหลืออีกต้องหกแต้มเนี่ยสำหรับการที่จะเข้าไปตีพี่แบทคิโอซอรัสนะผมดังนั้นตีแพ็กกันดีฝ่าทุกคนผมจะเล่นแพ็คนี้ก็แล้วกัน It's a Way Out นะผมไม่ได้เล่นมานานแล้วสำหรับเจ้าแพ็คสัตว์โลกล้านปีนะผมมาดูกันซิว่ามันจะเดือดเหมือนลีกหรือไม่นะผม <laughs> ผมว่าเดือดอยู่แล้วล่ะสำหรับ It's a Way Out นะผมอื้อหือมาถึงก็เจอเควินที่วิวัฒนาการไปแล้ว <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้เออมาดวลกันซะหน่อยนะผมก็อ่าสี่ยกเหนือจินตนาการนะผมไม่เหนือเท่าไหร่อ่ะมัน เรียกว่าโหดจัดเลยทีเดียวเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ อืม รับ damage ได้อยู่แล้ว เรามันสบาย แล้วก็เอา อุ้ยมีพันเจ็ดพันเจ็ดพันหกเลยนะ ทำเป็นเล่นไม่ได้นะเนี่ย อันตรายมากเลยนะผม เออ เราจะต้องมี มันต้องแข็งแกร่งกว่านี้ว่ะ มันไม่ไหวจริงๆว่ะ มันน้อยเกินไป อ่า เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็เอาเน่อย่างนี้ค่อยดูดิสูสีกันหน่อย มาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม ก็ห้าแสนนะครับผม อัตราในการเข้ามาก็คงที่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะผม โอเค ผมก็จะนี่ไง <laughs> เก็บ stack ไว้หนึ่งก่อนก็แล้วกัน เรามีฟางวูดเราไม่กลัวหรอก <laughs> เซเวรอสนะผม มาเลยเซเวคอส มาเลย เอ้ย โดนน้องชายเควินจิกไปทีหนึ่งเกือบตาย แต่ว่าไม่เป็นไรนะผม โอเค เก็บ stack เอาไว้ <laughs> มีแค่สองร้อยห้าสิบเจ็ดเอง น้อยจัดๆเลยทีเดียว รู้งี้เอาวูรี่แมงมอสมาดีกว่า โดนอีกทีนึงก็ยังรับได้สบายๆจริงๆกะเอาฟางไปหมดเลยทีเดียว แต่ว่าลืมนึกไปไงทีแรก <laughs> เอาอย่างนี้ละกันก็พอไหวอยู่มาเลย ฉันเก็บ stack แค่นี้ก็พอแล้วโจมตีสามโดนอีกแล้ว โอ้โห วันนี้น้องชายเควินนี่ใส่แหลกเลยทีเดียวอ่าให้มันได้อย่างนี้ดิบูรัสลาคอนนะผมตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามต้องโจมตียันสามเลยเหรอป้องกันหนึ่งนะผมวี damage มันไม่ทำไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ป้องกันสองดีฝ่าอยู่รอดแน่นอน ตาย ไม่นะเอาเด้ ลงไปนอนกองแล้วผมหนึ่งตัวมาเลย <laughs> เจอแรดอีรัสโมทูเลียนนะผมมา ใส่กันยับยับดูซิว่าเข่าของใครจะเจ๋วแน่กว่ากันอ่ารู้สึกว่าจะของเราแล้วแหละ สบายรับได้แบบจุกๆ <laughs> จุกนะไม่ใช่ว่าไม่จุกหนึ่งสามสี่นะผมโอเคเหลือไว้สามนะผมแล้วก็ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นละเดี๋ยวให้มาสูเพียวมาจัดการนะผมถ้าเกิดมันโจมตีเราเมื่อไหร่แล้วก็มาสูเพียวออกโรงทันที <laughs> จริงป้องกันหนึ่งนี่ไม่รอดนะถ้าป้องกันหนึ่งนะผมต้องป้องกันสองเลยทีเดียวมันวิวัฒนาการไปแล้วว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นซัดแหลกยังไงมันไม่ป้องกันสี่แน่นอนโอเคตาย <laughs> ไม่แน่เควินวิวัฒนาการเลยเรียบร้อย สามพันหนึ่ง นะผมลงไปนอนกองเสร็จโก ชนะแล้วนะผม สุดจัดเลยจริงๆสำหรับเจ้าฟางตัวนี้นะผมล้มจนได้ไหมยกต่อไปนะผมอุ้ย ค่อยแข่งขึ้นมานิดนึง <laughs> ไม่นิดอะแข่งเยอะเหมือนกันเออเราต้องมีธาตุใบไม้ที่มีเลือดนะ ยากกว่าธาตุใบไม้ที่จะมีเลือดแล้วก็เออเราต้องมีธาตุน้ำแข็งพันหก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 เราไม่เอาไม่ไหววะไม่น่าไหวนะ ธาตุน้ำแข็งอภิช้างไทยแลนด์ไปดีฝ่าโอเคน่าจะได้อยู่นะผมแล้วก็อุ้ยเรามีเยอะมากเลยธาตุน้ำแข็งเนี่ยไม่เอาดีฝ่าเอานี่ไปดีฝ่านะผมนี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เออเราจะต้องมีธาตุใบไม้นะไปปิดชีพทุกตัวเลยนะผมธาตุใบไม้นี่ผมจะเอาเป็นสัตว์ประหลาดไปก็แล้วกันก็น่าจะไหวแล้วแหละถ้าพูดกันตรงๆนะผมลุย มา <laughs> เฮ้ยตัวแรกเราเอามาผิดตัวป่ะไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมาอยู่แล้วอ่ามีห้าร้อย เราไม่ตายแน่โอเคมา <laughs> ห้าร้อยนี่มัน อุ๊ย เกือบเลยนะ ชิบหายแล้ว โอ้ห้าร้อยพอดี โอเค ไม่เท่าไหร่ <laughs> แล้วลืมไปเราไม่แพ้ธาตุด้วยนะผมสงสัยจะเปิดได้เควินนะเนี่ยดูจากอาการน้องชายเควิน <laughs> มีสิทธิ์มีสิทธิ์อ่าป้องกันหนึ่งสองเหลือหนึ่งนะผม อันแน่แอบป้องกันหนึ่งด้วย <laughs> แอบป้องกันหนึ่งด้วยแสดงว่าก็กลัวเราอยู่นิดๆเหมือนกันนะผม ไม่โจมตีด้วย โอ้โห เก็บ stack จัดๆให้มันได้อย่างงี้ดิอ่าเก็บไว้เหมือนกัน เก็บไว้สี่นะผม โอเค แกคิดว่าแกจะจิกหัวป่าของฉันเข้าหรือไง ไม่มีทางมันโจมตีสามแน่อาการนี้ ไม่โจมตีเจ๋วแจมสุดๆหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมดักทางมันไว้ เพราะว่า stack มันเยอะแล้วกัน วะ มีหกนะผมไม่ตายแน่อาการนี้ <laughs> ฉันรู้ว่าแกจะทำอะไรมาเลยเอ้ย แค่จิกแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะกะโหลกฉันหนามากเออเปลี่ยนตัว มาแล้วนะผม พี่หมีโจ๊กเกอร์ของเราตบซะยาวไว้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายแล้วเหลือให้เพื่อนหมดเลยนะผมเสร็จโกอีกแง่ นี่การโจมตีที่แท้จริงก็ต้องโจมตีกันอย่างเงี้ยมาสองครั้งไปสองครั้งทันที <laughs> ไอ้นี่มีเข่าเป็นหนามด้วยให้มันได้อย่างงี้ดิแอนดูเทเรียนใช่ไหมโดนเลยนะผมไปล้อมันเอ้ยตายไปเลยขนาดหมียังโดนหมากัดตายให้มันได้อย่างงี้ดิ <laughs> โอ้โหออกมาใหม่นะผมแค้นจัดๆเพราะว่าตะกี้โดนโจมตีแบบยับยับเลยทีเดียวตัวเองทำอะไรไม่ได้นะผมและจะเก็บ stack ให้เพื่อนนะนี่นะขอคืนบ้างเถอะตายไป มาโอ้โหกระโดดมาดังตึ้ม <laughs> ตัวใหญ่จัดจัดสล็อตยักษ์มา ดูซิมันจะทำอะไรโจมตีสี่ไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะเอาหัวโขกว่ะ เอ้ยเอาหัวโขกก็ให้เรียบร้อยไปแล้วมาเลยสัตว์ประหลาด เป็นสัตว์ประหลาดที่ยังไม่ถึงร่างสุดท้ายนะผมแต่ว่าก็ยังพอวิ damage เยอะเลยแหละไม่ใช่ยังพออ่ะ ถ้าไม่ตายนี่นะขย้ำเข้าไป เรียกว่าขย่มเข้าไปอ้าวไม่ใช่นี่หว่าตะโกนใส่นะผม <laughs> ตกใจตายไปซะงั้นนะสล็อตเออชนะแล้วนะผม น่าเหลือเชื่อที่สล็อตตกใจแล้วก็ล้มหงายท้องหัวฟาดพื้นตายไปแล้วไง <laughs> มายกนี้แหละของแท้และแน่นอนแล้วนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันอ่าเรียกว่าจะไม่ปล่อยวางใดๆทั้งนั้นแล้วจะต้องซัดแบบจริงๆจังๆซะหน่อยแล้วก็เอา ไททันโนโบอาไปตัวหนึ่งนะผม แล้วพอไททันโนโบอาเสร็จแล้วก็ต้องมีอ่าธาตุใบไม้สินะ ใบไม้นี่ จะเรียกเควินมาเควินมาดีกว่าเควินอืมไปลุยกันดีกว่านะผม มา ออกมาทุกยกเลยเจ้าไก่เนี่ยไอ้มันได้อย่างงี้เนี่ยเออเราโดนธาตุไฟเราตายไหมไม่ตายขอหนึ่งแต้มก่อนก็แล้วกัน <laughs> เรียกว่านี่นะเปิดก่อนได้เปรียบไม่ใช่ได้ปูดนั่นอาการนี้อาจจะได้ปูดก็ได้นะถ้ามันเปลี่ยนตัวมานะผมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมาว่าแปดร้อยแปดสิบสี่นะผมแต่ว่าผมไม่กลัวใดๆทั้งนั้น ไม่โจมตีด้วยหวานหมู หมูกา <laughs> เสร็จเราสิอย่างเงี้ยมีแค่สามเท่านั้นทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกสล็อตจังคิดและคิดและมีการเกิดเรือกันเกิดขึ้น <laughs> เออเราต้องเปลี่ยนไปข่มมันดีกว่าโอเคเอาเควินออกไปนะผมเควินสงสัยมันตายแล้วว่ะอาการนี้ไม่น่ารอด <laughs> พูดเลยเควินมึงไม่น่ารอดแล้วว่ะมันมีห้าเลยทีเดียวมันต้องใส่ยับแน่มีห้าเนี่ย โจมตีห้าโอเคเราตายนะผมโอ้โหโดนตบสองมือเควินไปเลยทีเดียวแต่ว่าเควินก็น่าจะทำได้ดีแล้วแหละมา เสร็จโกแล้วทีนี้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมต้องโจมตียันสามเลยเหรอเอ่อตาหน้ามันมีสี่ใช่ไหมมันมีสี่เรายังรับได้ทีหนึ่งนะผมมันเปลี่ยนตัวมาเหลือสาม อ่าหนึ่งสองเหลือหนึ่งโอเคต้องใช้สูตรนี้นะผมตาย ชกมันไททันโนโบอานี่นะ <laughs> ออกมาเมกาโลเซลอสตะกี้ตัวที่เราใช้เลยไงแต่ว่าเราใช้ตัวไหนนี่มันก็เลียนแบบตัวนั้นเลยใช่ไหมมาแล้วไก่น้อยเอาแด้รับได้ทีหนึ่งนะผมเอ้ย ให้มันได้อย่างงี้เด้ อ่ามันเปลี่ยนมามันมีสามใช่ไหมชิบหายแล้ว มันมีสามโจมเลยโชว์ความแกร่งหนึ่ง สองสามสี่เหลือหนึ่ง ชกมันไททันโนโบอา ตายไม่นะเรียบร้อยเพราะผมเชื่อใจคางทูมผมว่าต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอน <laughs> damage ถล่มทลายฉันไม่ยอมแพ้อยู่แล้วแกสิปัญหาใหญ่แกต้องใส่ใส่หนักใส่เต็มอ่ะเอ้ยโบอาจะถึงจะไปอ่ะมาเลย <laughs> ฉันมี stack แค่สองฉันก็ชนะแกแล้ว ตายซะเถอะกวางก็ต้องเป็นอาหารเสืออยู่แล้วให้มันรู้กันไปนี่แน่เก้าพันเก้าพันสามเก้าพันสามจะบอกเก้าพันหก <laughs> ชนะด้วยคางทูมไปแล้วนะผม อ่ะมายกสุดท้ายนะผมก็เล่นดีเหมือนกันถือว่าปลดปล่อยจากลีกนะผมก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ไง <laughs> พูดเลยว่าไม่ซีเรียสเท่าไหร่เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมโอ้โหเรียกว่าเราต้องเลือกแบบเลือดเดือดแล้วอะพูดเลยอาการนี้มา เรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้สุด <laughs> แล้วไปหยุดตรงไหนก็ช่างมันเรียกว่าใส่ให้สุดจัดๆอ่าห้าร้อยเองโจมตีก่อนเปิดฉากได้เปรียบ ไม่แน่กัดเข้าให้มันสจัด <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกดูโลกก่อนฉันซะก่อนฉันตัวใหญ่กว่าแกเยอะเลยทีเดียวตัวน่าจะเท่าแรดน่าจะได้นะผม <laughs> ใหญ่กว่าไก่ใหญ่กว่าทุกอย่างเลยทีเดียวดูดิ ใหญ่กว่าทุกอย่างเลยทีเดียวป้องกันหนึ่งก็พอ สำหรับคนเก่งไม่จำเป็นต้องป้องกันเยอะ นี่มันยังกับโอ้โหแบบ โลกก็แบบยังไงอะแบบว่าคน นักรบจีนน่ะนะที่ใส่มา <laughs> เรียกว่าอะไรก็ทะลวงไม่เข้าอ่ะ ชิบหายเข้าแน่ทีนี้มันมีต้องหกแล้ววะโจมตีแน่นอน ไม่โจมตีเสร็จเราสิอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมนี่คือ ถ้ามันไม่มีแปดแล้วก็มีแปดว่ะ <laughs> มีแปดว่ะมีแปดว่ะแต่ว่าอยู่เชื่อดิอยู่อยู่มันไม่โจมตีแปดเราโจมตีเจ็ดเท่านั้นโจมตีเจ็ดเด็ดแม่บอกแล้ว <laughs> วิ่งมาให้เหนื่อยเปล่า <laughs> เจ็บไหมล่ะ ฮะเจ็บขาไหมล่ะที่กระโดดก็มาตะเกะบอกแล้วเตือนแล้วนะ <laughs> เตือนแล้วนะหนึ่งสองสามไปซะ ไปอยู่นี่นี่นะถ้าไม่ไปจะโดนอย่างนี้เรียบร้อยมากี่ครั้งก็ลงไปนอนท่าเดิม <laughs> เรียกว่ามันมากับทุกยกเลยทีเดียวมาเจ้าหมีขาวเจ้าสิงโตชิบหายแล้วแล้วมันเจ้าสิงโตจริงๆ <laughs> เอื้อไปเลยทีเดียวหมีขาวเจ้าสิงโตตบเราไปแล้วนะผมออกมาใหม่ <laughs> ฉันจะให้แกได้เห็นท่าไม้ตายของฉันอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยเลยไม่ได้เห็นท่าไม้ตายเลยโหแปดร้อยเลยนะ แปดร้อยป้องกันหนึ่งสองแสนนะผมเหลือหนึ่งว้าเลยไม่ได้เห็นท่าไม้ตายเลยโถ่เอ้ย ไม่น่าฟาดเขาให้มันจะจัดไม่ได้ว่ะ เราต้องได้ให้ได้เห็นท่าไม่ตาย <laughs> เราไม่ยอมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฮยีโนดอนออกมาอุ้ยโจมตีสี่ยังอยู่ได้ไม่ยอมไม่ยอมแพ้ มาเลย <laughs> ถ้าทุกคนเห็นท่าไม่ตายของมันแล้วจะรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะสำหรับเจ้าตัวตะกี้นะผมโอเค ให้มันรู้ถึงความเป็น legend ระดับสามซะมั่ง <laughs> มาเลย เอาไม่ใส่ด้วยอ่ะไม่ใส่ก็ได้ดิครับผมออกมาเนี่ยทีนี้เราไม้ตายแน่ <laughs> อย่าอยู่เลย ให้มันรู้จักซะบ้างอามาเดโลอ่ะตายนี่โอ้โหหมุนพวงเรียบร้อย <laughs> เต่าบินยังไงล่ะชนะแล้วด้วยผมปัดฝุ่นซะหน่อยเดี๋ยวไม่สะอาด <laughs> สุดจัดจริงๆสำหรับเจ้าตัวตะกี้นะผมปุ๊ดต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 รงไหนของดีบ้างแหละอ้า อีลีฟทัตเตอร์ <laughs> อ่ะพันสองอย่าไปเปิดนะผมผมเคยทำให้น้อง เอฟ ซี ดูเมื่อนานมาแล้วนะผมโคตรจะเกลืออย่าไปทำตามนะผม <laughs> เรียกว่าหมดแบงก์กันได้ง่ายๆนะผมอ่ะวันนี้เช้านี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะถ้าพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันเพราะว่ากูเพิ่งตื่น <laughs> เรื่องมันมีเท่านี้แหละอ่ะก็ไปจริงๆแล้วนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย